เกษียณแบบใดให้มีเงินใช้เดือนละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คุณว่าอยู่ได้นะ หลังจากที่คุณเนี่ยเก็บสะสมความมั่งคั่ง เพราะคุณมีเงิน เจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาท คุณเอาไปซื้อหุ้นทิสโก้ คำนวณกระแสเงินสดที่คุณเตรียมใจจะได้รับ มีเงินต้นอยู่เจ็ดล้านหก หารหุ้นทิสโก้หุ้นละ หนึ่งร้อย บาท จะมีหุ้นอยู่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย หุ้น step ที่สองนะคะ เราก็จะมาคำนวณเงินปันผลกัน เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย หุ้น คูณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ บาทต่อหุ้น ก็จะได้เงินมาแถวๆ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ความชอกช้ำของชีวิตก็คืออะไรนะ สรรพากรมาเอาตังเราไป <laughs> โดนหักตังไป สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ากระเป๋า ห้าแสน กว่าๆเนาะ ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลย คุณก็นึกว่าคุณได้เงินปันผลมาเท่านี้แหละนะ คุณก็โอเค ก็ใช้เงินไป ห้าแสน กว่าบาทต่อปีจริงป่ะนะคะ ก็ไม่แย่แล้วนะ ประเด็นก็คือเนาะเราจะมาขอคืนภาษีกัน ถ้าคุณฐานภาษีสูงมากๆ สูงในที่นี้คือสูงแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกๆนะคะ คุณให้หักนะที่จ่ายนั้นเป็น Final Tax ไปได้เลยนะคะ แล้วคุณก็ไม่ต้องไปเสียภาษีนะ ไม่ต้องเอาเงินตัวนี้ไปรวมกับรายได้ของคุณ แต่ถ้าคุณฐานภาษีต่ำหรือคุณเกษียณแล้ว ให้คุณเนี่ยขอคืนเครดิตภาษีนะคะ ณ ปีภาษีต่อไปที่ไหนนักลงทุนก็สามารถเข้าไปนะคะที่ อาร์ ดี Smart Tax นะ หรือว่า e-filing ของสรรพากรไปพิมพ์ที่ Google ได้เลย พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยกรอกรายละเอียดต่างๆนานามากมายจริงเราก็จะต้องไปใส่รายละเอียดเนาะ เงินปันผลเนี่ยนะคะมันจะนับเป็นเงินได้มาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ ขอไข่ว่าได้เงินปันผลมาจากอะไรบ้างนะ จากหุ้นทิสโก้เนี่ยไปพิมพ์เลยนะ แล้วมันก็จะขึ้นเลขที่ผู้จ่ายเงินได้อัตโนมัติเนาะ ไปคีย์นะเครดิตภาษีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณกรอกเงินปันผลที่คุณได้รับเนี่ยอ่าไม่ใช่กรอกจำนวนเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีนะ ให้กรอกจำนวนเงินปันผลเต็มๆลงไปนะ ห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดห้า ระบบมันก็จะคำนวณมาให้เลยนะคะว่าคุณได้รับเงินปันผล ห้าแสนเก้าหมื่น จริงไหมคะนะ มีเครดิตภาษีแล้วก็มีภาษีหักนะที่จ่ายไว้อีก ห้าหมื่นเก้าหมื่น เยอะมากนะ นี่คือสิทธิ์ของคุณในการขอคืนนะคะ ทั้งเครดิตภาษีนะคะ แล้วก็เงินหักนะที่จ่ายที่หักไว้ตอนที่คุณได้รับเงินปันผล คุณไปกดกดใน อาร์ ดี Smart Tax ใน e-filing อ่ะนะคะ คุณลองไปกดดูเองก็ได้ คุณจะได้ภาษีคืนนะคะ จากการซื้อหุ้นทิสโก้นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะคะ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทคืนภาษีได้คืนจริงๆนะคะ จากเครดิตภาษีจากเงินปันผลนะ แล้วก็หักหน้าที่จ่ายนะคะ ที่คุณได้จ่ายไว้ก่อนแล้ว ดังนั้นนะดังนั้นนะคะ คุณเตรียมใจนะ เอาเงินนะ เจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาทไปซื้อหุ้นทิสโก้จริงไหมได้หุ้นมา เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย หุ้นเนาะได้รับเงินปันผลนะคะ หลังหักหน้าที่จ่าย ห้าแสนสามหมื่น นะปีภาษีต่อไปขอคืนภาษีอีก แสนห้าหมื่น ดังนั้นคุณเตรียมใจก็จะได้เงินจริงๆเนี่ยนะคะนะจากการลงทุนในหุ้นทิสโก้ตัวนี้นะคะนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท คุณเตรียมใจก็จะมีเงินสดนะใช้อยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือนใช้คำว่ามันก็ไม่แย่นะ <laughs> มันดีเลยแหละเอาจริงมันดีเลยแหละนะ